สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง Flukechannel วันนี้เราจะมาเล่นแบบเดดเรียวที่อัปเดตใหม่ ผมมีอันนี้แล้วนะฮะอาชีพใหม่ที่ต้องผ่านด่านอีสเตอร์เท่านั้น ผมมีแล้ว เดี๋ยวผมบอกไข่อีสเตอร์ทูอะไรไม่รู้ ทุก2 นาทีมันจะมีไข่ summon ลูกน้องได้นะฮะ มันจะเกิด แล้วเราก็สามารถเปิดไข่ได้ มันจะเป็นเหมือนลูกน้องอะช่วยเรา มันจะเป็นซอมบี้หมาป่าปืนโจรบอสเทสลาน่าจะมีมั้ง ไม่รู้อาจจะมีหรือเปล่า เพื่อนเข้ามาเฮ้ยเพื่อนมึงต้องการอะไรทุก2 นาทีไข่มันจะเกิดนะ ผมก็อัดตอนที่เล่นละเฮ้ยเข้ามาเพื่อนเป็นคนอังกฤษฮะถามว่าเป็นคนไทยไหมมันไม่ตอบผมพูดอังกฤษปุ๊บมันตอบทันทีแต่ว่าคนอังกฤษไปเพื่อน go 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 เฮ้ยนะแม่งพิมพ์แม่งเลยขับเองก็ได้วะจ่อยไปละเพื่อนเร็วๆน้ำมันไม่น้ำหมดนะเฮ้ยเพื่อนตกหรือเปล่าวะก็ไม่ได้ตกเข้ามาเลยวะ go โอเคไปเลย let's go ไข่ทุก2 นาทีจะเกิดนะคะไข่วันนี้เป้าหมายของเราเราใช้หนึ่งครั้งคลิปนี้จะจบทันทีหมู่บ้านแวะไหมแวะไหมเพื่อนแวะไหมไม่ต้องเนาะแวะไหมเพื่อนเข้ามาบ๊ายบายเลยแลกเกินใช่ไหมเพื่อนจบไอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปไหนวะมาเฮ้ยบักบักเฮ้ยเฮ้ยบักเกมบัก what the what เกมบักเอ้ยเกมบักเฮ้ยเกมบักเอาเพื่อนอยู่นู่นเห็นไฟดีดว่าไข่อีเตอร์ไข่เกอร์ขอโทษคำหยาบเลยนะฮะนี่2 นาทีมันจะเกิดเป็นแบบนี้ฮะแล้วกด summon มันก็จะเป็นซอมบี้มันจะสุ่มนะฮะแล้วเราสามารถเก็บไข่ได้ไปเลยลูกพ่อแล้วจัดการซอมบี้หน่อย เฮ้ย แบ่งกูด้วย เฮ้ย แบ่งกูด้วยดิ เฮ้ย แบ่งด้วย ไปรูทคนเดียวอะ แบ่งกูด้วย เอ้ย เฮ้ย ผมไม่กล้าเปิดเสียง เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เฮ้ย เข้าเว้ย อีสเตอร์ลูกพ่อ ผมว่าผมจะทำนี้ ผมจะทำการเชื่อมดีวะ ผมจะทำการเก็บไข่ให้ครบ 10 ฟอง แล้วก็ไปสู้หมู่บ้าน ฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะ แต่ผมฉลาดไหมล่ะ แผนผม ว่ามันก็ไม่ได้ฉลาดสักเท่าไหร่ เอ้ย ลุม ลุมมัน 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 เก็บ เก็บ มันเก็บไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย รูปปั้นทองคำ ฮึบ เก็บ จะมา อุ้ย ของดี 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 เด็ดตั้ง โอเค ใส่ไป ครั้งนี้มันจะแหลกหน่อยนะฮะ โอ้ ถึงป้อมปรากูลแล้ว ป้อมปราการไม่ใช่ป้อมปรากูล ไข่ตกหรือเปล่าวะ ไข่ เอ้ย ไข่ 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 เฮ้ย ไข่น่าตะแลน่าดู โอ๊ย โอ๊ย เก็บ เก็บ ไข่น่าตะแลน่าดู สีม่วงนี้ ขาย ไม่ใช่ขาย เผา เฮ้ย ไข่ ไข่กูดีนะ ดีนะมันเผาไม่ได้ ไข่ ไข่อีสเตอร์กู ไปเพื่อนไป ให้กูขับอีกด้วย เนอะ ถ้าผมตายคลิปนี้จะจบ เพราะว่าผมอาจจะอัดยังไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวผมบอกนะฮะ จะผ่านได้มันต้องผ่านบอส ต้องผ่านนี้ ด่านอีสเตอร์ให้ได้ก่อน แล้วก็มันจะตอนสุดท้าย 80,000 เมตร มันจะมีบอสกระต่ายสีขาวมานะ แต่มันติด มันติด มันไม่สามารถเข้าเมืองได้ฮะ เราก็สามารถยิงมันได้ ยกเว้นตอนกลางคืน มันอาจจะมีหมาป่ากล้ามใหญ่ มนุษย์หมาป่ามาฆ่าเราก็ได้นะ เราต้องเตรียมตัว มันไม่สามารถเข้าได้นะ มันติดกำแพงตัวใหญ่เกิน ข้อดีของมันก็คือ ตอนเริ่มแรกมันจะมีไข่ให้มา ให้เราหนึ่งฟองนะฮะ ให้เราหนึ่งฟอง แล้วทุก 2 นาทีมันจะมีไข่ออกมาจากตูดเรานะฮะ แล้วเราก็สามารถเปิดหรือเก็บหรือสร้างให้มันเป็นกองทัพก็ได้นะ ผมจะเก็บเป็นกองทัพแล้วก็ไปบุกหมู่บ้าน แล้วเพื่อนขโมยไปไหนวะ เพื่อนออกเกม ผมบอกแค่นี้แหละ ทุก2 นาทีไข่มันจะเกิด ต้องผ่านนั่นแหละ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย คลิปยาว